มีข่าวคราวล่าสุดออกมาแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวเครื่อง Nintendo Switch รุ่นใหม่ใช่ไหมครับ ผมว่าใครหลายๆคนเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยอาจจะเห็นตามเพจต่างๆแล้วนะครับ เพราะว่า คือท่านประธานชุนทาโร่ฟูรุกาวะเนี่ยหรือเป็นประธานคนปัจจุบันของ Nintendo นะครับเขาก็ได้ยืนยันออกมาแล้วว่าภายในงบประมาณหน้าเนี่ยก็หมายความว่า สิ้นเดือนช่วงมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมีการพูดถึง nintendoswitch เครื่องใหม่นะครับ เพราะว่าโอ้โหมันจริงๆผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง nintendoswitch ตัวใหม่นี้มาหลายคลิปเอามากๆแล้วนะครับ แล้วก็เขาได้พูดถึงอะไรหลายๆอย่างครับ จากการหานวัตกรรมใหม่ๆครับ อย่างเครื่อง Wii ใช่ไหม ก็ต้องเป็นการควบคุมเรื่องการเคลื่อนไหว ถัดมาจากเครื่อง Wii เนี่ยเป็น Wii U ก็จะเน้นแบบว่าเป็นแท็บเล็ตอีกต่างหาก แต่ Wii U นี่คือมันเจ๊งยับเอามากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเปิดตัวช้าเอามากๆ จนทำให้ตลาด วงการแท็บเล็ตเนี่ยของตระกูล iPad หรือตระกูลแท็บเล็ตต่างๆ คือเอาไปกินสัดส่วน ทางด้านการตลาดหมดแล้ว คือเกมมัน port ได้ยากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็ต้องยอมรับว่า Wii U นี่ถือว่าเจ๊งเอาเจ๊งยับเอาเลยจริงๆนะ แล้วก็พูดถึงเรื่อง Nintendo Switch เนี่ยก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ทุกอย่างเรื่องการพกพาครับ เราจะสังเกตเลยนะครับว่าตอนนี้ Nintendo Switch เนี่ยก็ถือว่ายอดขายถล่มทลายไปเรียกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเครื่องแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นรองไอ้ตรง PlayStation สอง อย่างเดียวนี่แหละ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าเขาอาจจะทยอยทยอยขายแหละ มันผมก็ไม่คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่า มันจะมีโอกาสที่จะได้แซง Play สอง หรือเปล่า และที่สำคัญนี้อีกเลยนะครับ คือทาง Nintendo เนี่ยก็จะมี Nintendo Direct ช่วงประมาณเดือนมิถุนายนใช่ไหมครับ ก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะมีการออกมาแย้มแย้มอะไรหรือเปล่านะสำหรับเครื่อง Nintendo Switch ตัวใหม่นะครับ สิ่งที่คนต้องการเลยนะครับสำหรับเครื่องเกมเมอร์ทุกคนต้องอยากเล่นเกม หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็เป็นภาพที่สามารถรองรับรันภาพด้วยจำนวน หกสิบ frame rate นะครับ ก็หมายความว่าคือปกติเราจะเล่นแบบพวกเกม สามสิบ frame rate อาจจะมีกระตงกระตกที่เราเห็นทั่วไปใช่ไหม ก็เอาพูดง่ายๆเลยนะครับว่าอย่างเกมบางเกมเนี่ยมันโอ้โห มัน render แทบไม่ทันอ่ะ อย่างเกมอะไรอ่ะ เกม ร้อยแปด ผู้กล้าใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็มีปัญหาว่า performance ของเครื่อง Nintendo Switch บางทีมันก็รองรับไม่ทันและมันแบบ generate ภาพแบบไม่ทันอ่ะ พูดงี้ดีกว่า บางทีแบบเล่นเกม ร้อยแปด ผู้กล้าที่กำลังมา ตอนนี้ก็เป็นประเด็นนะ แล้วแบบว่าต้องมารอโหลดทุกๆกี่นาทีทุกๆการเข้าเมนูอย่างเงี้ย ทั้งนั้นที่เกมในเจนยุคปัจจุบันนี้มันไม่ควรที่จะมีคำว่า now loading ที่มัน กินเวลาจนทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจได้แล้วใช่ไหมครับ และไหนจะเวอร์ชันโปเกมอนอีก เวอร์ชันโปเกมอนเนี่ยผมขอพูดและขอบ่นในฐานะคนที่เคยติดตามมานานแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ผมก็เริ่มเบื่อๆนะ เพราะว่า มันเป็นเกมที่ผมจะว่าไงอะไอ้คนอวยผมก็ว่าเขาก็อวยจนออกนอกหน้าจริงนะผมยังคิดในใจนะว่าอวยกับเป็นแบบ ผู้ถือหุ้นน่ะทั้งนั้นที่เกมในยุคปัจจุบันเนี่ยมันควรจะเป็น full voice ได้แล้วใช่ไหมครับคือมีพูดมีภาคมีการพูดแบบมีเสียงสนทนาเหมือนเกมขนาดเกมเกรด B เกมอินดี้ทั่วไปนะครับยังมีการใส่สงใส่เสียงมีการแบบ full voice อะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่โปเกมอนนะครับแม้กระทั่งภาคล่าสุดนี้ก็ยังเป็นแบบภาษาแบบแบบแบบไม่มีเสียง full voice อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือจะบอกว่าระดับ และ gameplay ภาพมันก็ถือว่าโคตรกากเลยนะครับบางทีเล่นไปค้างมั่งกระตุกบ้างถ้าใครได้เล่นภาคอย่างภาค Sword and Shield ใช่ไหมครับจะเห็นเลยว่าภาพมันกระตุกแล้วมัน generate ภาพไม่ทันเลยนะแบบภาพแบบบางทียังเป็น polygon แบบแข็งๆเลยสักพักหนึ่งอะถึงจะแบบว่า ทำให้กราฟิกมัน smooth ได้เออทั้งที่แบบเกมยุคปัจจุบันคือมันอย่างว่าเลยครับตอนนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าเกมบางเกมของ Nintendo บางอย่างมันก็ตกยุคไปแล้วคือเครื่องมันตกยุคมากๆเพราะว่าตอนนี้มันก็อายุอานามมันเจ็ดปีกว่าแล้วนะครับ ก็ต้องมารอดูแหละว่า เครื่อง Nintendo ตัวใหม่ที่กำลังจะออกมาหรือกำลังเป็นข่าวเนี่ยแต่ว่าโอ้โหจริงๆมัน ถามว่ารอช่วงเดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ย มันอีกนานเลยนะครับเกือบปีเลยก็ว่าได้ครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันแค่เป็นการเปิดตัวด้วยนะครับเราก็ยังไม่รู้อีกนะว่ามันจะวางจำหน่ายช่วงปีไหนช่วงเดือนไหนอาจจะวางจำหน่ายช่วงเดือนกรกฎาก็ได้ใช่ไหมอย่างที่เคยวางขาย Nintendo Switch ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็อาจจะวางขายช่วงกรกฎาหรือไม่ก็ช่วงปลายปีนี่แล้วเรายังอย่าลืมนะครับเราอาจจะต้องคอยระแวดระวังภัยเกี่ยวกับพวกพ่อค้า resale อีก ของยุคแรกเนี่ยอาจจะหาเล่นได้ยากมากเลยนะครับโดยเฉพาะเราลองนึกถึงสมัย พี เอส ห้า อย่างนี้ดิโอ้โหกว่าจะได้เล่น พี เอส ห้า ล่อไปเกือบปีถึงสองปีกว่าจะหาซื้อได้แบบว่า walk in ทั่วไปใช่ไหมครับนี่ก็เหมือนกันนะ Nintendo Switch อะรุ่นใหม่ถ้าสมมติว่า รองรับกราฟิกได้ดีขึ้นเล่นภาพได้หกสิบ frame rate อย่างเงี้ยผมไม่ต้องการถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate หรอกแค่หกสิบ frame rate เนี่ยสามารถเล่นเกมได้ไม่กระตุกและอย่างหนึ่งผมว่าระดับ โฟร์ เค ไหมผมเดาเลยนะคือผมผมผมเดานะอย่างเกมของ Nintendo เขาไม่ได้เน้นกราฟิกจ๋าขนาดนั้นอยู่แล้วด้วย ผมเดาว่าอาจจะไม่ถึง โฟร์ เค ด้วยซ้ำ ก็คาดว่าน่าจะประมาณ Full เอช ดี แหละ Full เอช ดี อาจจะประมาณสัก หกสิบ ได้ หกสิบ frame rate ใช่ไหม ก็ต้องมารอดูกันนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือผมระแวดระวังก็คือพวกพ่อค้า resale เนี่ยกว่าจะได้ขายได้ก็โอ้โหผมว่า อาจจะประมาณอาจจะหาซื้อได้ง่ายจริงอ่ะช่วงประมาณ ปี สองพันยี่สิบหก โดยประมาณนี้นะครับอาจจะแบบว่าหาซื้อได้ทั่วไปนะก็อาจจะเป็นประมาณช่วงกลางปีนี่ก็จะเป็นการวิเคราะห์ของผมโดยประมาณนะเท่าที่เราเคยเจอมาถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคนที่ซื้อ Nintendo Switch ช่วงแรกๆเนี่ย อาจจะประมาณช่วง สามถึงสี่ เดือน สาม เดือนถึง ห้า เดือนเนี่ยอาจจะหาซื้อเครื่องยาก แล้วก็จะขาดตลาดไปช่วงนึง แล้วก็อาจจะขายในช่วงที่เขาแบบว่าขายแพ็กเกจ รวมกับแผ่นเกม สอง เกม ถ้าหมดผมจำไม่ผิดนะครับ ไอ้ที่มันเป็นไอ้ วัน ทู Switch อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ถ้าผมจำชื่อเกมไม่ผิดนะ แล้วก็ขายพ่วงกับเกม Zelda หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันก็โอ้โห เจ็ดแปด ปีแล้วที่มันจะขายเครื่องเกมพ่วงกับแผ่นเกมอีกสองแผ่น ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับสำหรับเครื่อง Nintendo ที่จะมีการเปิดตัว รุ่นใหม่ อาจต้องรอถึงปีหน้าดิ เออ เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ก็รอคาดหวังนะครับว่าจะมีข่าวแย้มๆหลุดออกมาบ้างหรือเปล่า คือถามว่า Nintendo ก็ ยอมรับเลยนะครับว่าเขาก็รักษาความลับได้อย่างดีมากๆเลยนะ อย่าง Nintendo Switch ก็ถือว่าว้าวนะสำหรับในการเปิดตัว Nintendo Switch ออกมาแล้วก็ Nintendo Switch Lite ที่เป็นเวอร์ชั่นแบบเป็นเกมพกพาอย่างเดียวใช่ไหมครับ เราก็ต้องมารอหวังดูนะครับว่านวัตกรรมใหม่ของ Nintendo Switch เนี่ยเครื่องใหม่เนี่ยมันจะมีอะไรแตกต่างจากเครื่องเก่ามากน้อยแค่ไหน แต่ผมเชื่อว่าเลยนะครับว่าอุปกรณ์คอนโซลที่เป็นอุปกรณ์ที่เขาขายก่อนหน้านี้ ผมมั่นใจว่ามันอาจจะใช้งานได้อย่างพวกกิฟต์อะไรพวกนี้อย่างพวกจอย จอยคอนผมเชื่อว่ามันน่าจะสามารถใช้งานด้วยกันได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือ เกมเก่าๆที่เคยออกมาในทาง Nintendo Switch เนี่ย ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยว่าสามารถเล่นกับเครื่อง Nintendo Switch ตัวใหม่ได้อย่างแน่นอนแล้ว แล้วก็คาดว่าน่าจะเล่นเกมภาพ smooth ได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ อย่างสมมุติว่าเราเห็นเล่นเกมบางเกมเนี่ยภาพมันหน่วงๆ เล่นเกมบางเกมรู้สึกว่ามันกระตกกระตกเงี้ย เล่นเกมบางเกมอาจจะมีการโหลดที่ค่อนข้างที่จะ เสียเวลานานนะครับ มันอาจจะดีขึ้นเหมือนพวกสมัย พี สี่ พี สี่ Pro ก็ได้ครับที่แบบว่าการโหลดเนี่ยมันจะไวขึ้นแบบ เทียบเป็นวินาทีเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง GOTUCK Story กันด้วย ส่วนใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อเครื่อง Nintendo Switch ในช่วงนี้หรือภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ดีไหมก็ลองชั่งใจดูแล้วกันนะครับว่า ถ้าคุณไม่เคยเล่นเกม Nintendo Switch เลย แต่ว่าอยากจะรอเครื่องใหม่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่อยากรอถือว่าอย่างน้อยเราก็อยากจะเล่นเกม ซื้อก่อนได้เล่นก่อนก็ไม่เสียหายนะครับ ผมว่าถึงตอนนั้นราคา Nintendo Switch ก็ไม่ได้ขายตกอะไรมากมายอะไรนะครับ คนที่กำลังลังเลว่าจะรอเครื่องใหม่ดีไหม มันรออาจจะรอนานนะครับ อย่างที่ผมบอกไป เราอาจจะได้ซื้อภายในกลางปี สองพันยี่สิบห้า หรือปลายปี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ต้องมารอดูอะไรหลายอย่าง ส่วนที่ใครที่กำลังลังเลอยู่ว่า จะซื้อเลยดีไหม ผมบอกเลยนะ ถ้าอยากเล่นก็ซื้อครับ ตอนนี้เกมเนี่ยแค่นี้เราก็เล่นไม่หวาดไม่ไหวแล้วไหนจะเกมที่เป็นเจ้าหญิงพีชอีกผมดูตัวอย่างแล้วโคตรน่าเล่นเลย เราชอบเกมไหนก็ซื้อได้เลยนะครับ ไหนจะมีวิธีการซื้อแบบ เขาเรียกว่าไงซื้อแบบไม่ต้องซื้อแผ่นอ่ะ ซื้อแบบ eshop ผมก็ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ในการซื้อเกมในราคาถูกที่เราต้องคอยหมั่นเช็คข่าวคราวโดยตลอดนะ เราจะได้เกมในราคา สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ไม่เกิน ห้าหกร้อย โดยประมาณนี้ครับ คือเรียกได้ว่าประหยัดเงินได้ครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว ก็คลิปนี้ก็ขอบ่นแค่นี้ก่อนละกัน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปฝากเพื่อนทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ ส่วนตัวคลิปนี้ สวัสดีครับ